สวัสดีค่ะ
วันนี้
ตอนนี้จะอัดคลิปวิดีโอในการสมัครบัญชีของ metamask เพิ่มเติมนะคะ ในการเปิดบัญชี ox.cash อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลย เราก็จะเนี่ยพอเปิดหน้าจอมาเสร็จปุ๊บจะเห็นหน้าจอแบบนี้เนาะ ตรงคำว่า add account or hardware wallet เนี่ย ให้กดเข้าไปหนึ่งครั้ง พอกดเข้าไปเสร็จนะคะ ก็จะเห็นคำว่า add new account กับ import แล้วก็ add hardware ให้กดคำว่า add new account คือตัวนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง พอกดเข้าไปหนึ่งครั้งก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ รอ พอรอเสร็จปุ๊บ พอมัน add account ใหม่ไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะปรากฏบัญชีใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นบัญชีใหม่นี่ก็จะเป็น account สี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือ account ตัวสุดท้ายเนี่ย account ตัวสุดท้ายนี่ก็ให้กดลองกดเข้าไปดูมันจะยังไม่มี oc นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ กดเข้าไปก็จะเห็นแบบนี้ ก็คือตอนนี้มันเป็นโทเค็น โทเค็นมันมีแต่ Matic แต่มันไม่มี oc ตอนนี้วิธีการเพิ่มนะคะ วิธีการที่จะเพิ่มให้มี oc ในบัญชีนี้ ก็ให้ไปที่ตัวด้านล่าง เป็นตัวด้านล่างนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บ ก็ให้ อ่า ตอนนี้เราต้องทำ เราต้องเช็คก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่บัญชี Account สี่สิบเจ็ด จริงไหม Account สี่สิบเจ็ด ตัวนี้นะ ก็กดเข้าไปข้างล่างเสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปกำหนดด้านบนนี้ ก็ต้องไปกดคำว่า connect more account ก่อน เพื่อให้เข้าไปกำหนดเป็นตัว Account ตัวที่ สี่สิบเจ็ด ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็ไปติ๊กถูกหนึ่งอัน หลังจากติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยก็กดคำว่า connect กด connect เสร็จปุ๊บ ก็จะปรากฏว่าหน้าตาตัวนี้ที่เรามองเห็นเนี่ยคือเป็น account ใหม่แล้วนะคะ เมื่อเป็น account ใหม่เสร็จเรียบร้อยก็ไล่ลงมาดู ไล่ลงมาดู account ของเรา ปรากฏว่า account ของเราเนี่ย ตอนเนี้ย account ตัวนี้จะมีแค่ Matic ยังไม่มี oc เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่ม oc เข้าไป ก็โดยการไปกดตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านล่างนี้กดตัวที่สี่นะคะ กดตัวที่สี่เสร็จปุ๊บ ก็ไปกดเป็นสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ ตัวนี้ด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ด้านล่างจะปรากฏว่าให้ไล่ลงมานะคะ พอคือเปิดมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ไล่ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะมีคำว่า add oc ด้านล่างเนี้ย ให้เอามือไปกดคำว่า add oc ปุ๊บ พอไปกด add oc เรียบร้อยนะคะ เรากลับมาที่หน้าโปรแกรมของเราใหม่ เห็นไหมคะ ปรากฏว่าตอนเนี้ยในบัญชีที่ สี่สิบเจ็ด ของเรา มันจะบอกว่าให้เรา add คุณต้องการ add token จริงไหม ก็ต้องกด add token ก่อนนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยัน พอกดยืนยันเสร็จปุ๊บ มันจะบอกว่ามัน import import token oc เข้าไปเรียบร้อยละ ตอนนี้เราจะรู้ว่ามันมีหรือไม่มี หรือเราก็กดไปที่อันแรก เห็นไหมคะตอนนี้มาติกับ oc มาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาติกับ oc มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเพิ่มบัญชีขึ้นไปได้ อันนี้พอจะเข้าใจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่า โอเค ตามนี้นะคะ